สวัสดีครับแฟนบอลชาวไทยครับอืมต้องอดใจรอนะครับเรื่อง ตาม รายงานข่าวมาว่าที่สนามที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสนามแข่งชิงแชมป์เอเชียเราชิงแชมป์คิงคัพเรานะครับตอนนี้ฝนได้ตกอย่างหนักครับ ดูครับท่านผู้ชมก็ยัง ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนยัง เข้ามาให้กำลังใจกันจนแน่นสนามเหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องรอลุ้นครับ ว่าจะทำการแข่งขันภายในเวลาได้หรือเปล่าครับเจ้าหน้าที่กำลังเร่งรีดน้ำอยู่ครับคราวนี้นี่ ตามรายงานที่ฟังดูนะครับฝนก็ยังตกอยู่ครับ ดูบรรยากาศครับให้ดูบรรยากาศรอไปก่อนนะครับ กองเชียร์เข้ามาให้กำลังใจแฟนบอลชาวไทยครับ แต่ฝนฟ้าค่อนข้างไม่เป็นใจครับแต่ยังไงก็ เอาใจช่วยครับถ้าฝนหยุดก็คงแข่งกันได้ครับ ดูครับ กองเชียร์เรา ร่วม เชียร์อย่างสนุกสนานเลยครับ ขอลุ้นกันครับ สาวสวยๆบรรยากาศ รอบสนามครับดูบรรยากาศรอไปครับ แฟนบอลชาวไทย อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ นักเตะก็เข้าลงมาวอร์มในสนามแล้วครับแต่ดูจาก สภาพสนามแล้ว มันยังมีน้ำ อยู่เป็นบางจุดครับ และก็ ขอรายงานผลชิงอันดับสามครับเลบานอนกับอินเดียครับเลบานอนเอาชนะอินเดียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าอันดับสามไปครองได้ครับก่อนหน้านี้ ทีนี้พอ รอลุ้นไทยแลนด์เราเนี่ยครับจะสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้หรือเปล่าครับ ต้องรออดใจรอครับดูบรรยากาศ รอบๆสนามไปก่อนครับ รอ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสภาพสนามก่อนครับ บรรยากาศรอบๆแฟนบอลก็ยังคึกคักอยู่ครับถึงจะมีฝนโปรยปลายลงมา ดูภาพอย่างนี้ แฟนบอลไทยเราก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับถ้ามีการแข่งขันระดับ ทีมชาติครับ ไม่ว่าทีมชาติชุดใหญ่ชุดเล็กครับ ก็อยากจะขอให้ แฟนบอลชาวไทยไทยครับส่งกำลังแรงใจไปตลอดอย่างนี้ตลอดไปนะครับ เพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้กับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา นี่ครับบรรยากาศครับ นักฟุตบอล ของทีมชาติอิรักครับก็ซ้อมกันอยู่ในร่มครับยืดเส้นยืดสายรอแล้วครับ เตรียมพร้อมที่จะลงมาทำการแข่งขันนะครับ แต่ดูจากสภาพสนามแล้ว แท็กติกต้อง ที่เตรียมกันวางไว้อาจจะเล่นได้ลำบากหน่อยเนื่องจากสภาพสนามครับ มีน้ำขังครับมันอาจจะไม่ไหลลื่นอย่าง ที่เคยวางแท็กติกมาไว้ที่เคยซ้อมมาไว้ครับแต่ก็ต้องปรับตัวครับ อือดูครับนี่ครับแฟนบอลชาวต่างชาติครับ ที่เข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยครับ บรรยากาศรอบๆครับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นครับ ให้ความสนใจมาก ในนัดนี้ครับ ก็นานๆทีแล้วครับเราจะได้มีโอกาส เจอทีม ระดับเอเชียเลยครับ อิรักนี่ก็ถือว่าเป็นทีมเบอร์ต้นๆของเอเชียนะครับมีลุ้นไปบอลโลกรอบสุดท้ายหลายครั้งเหมือนกันครับ ด้วยสภาพ ร่างกายและก็สรีระของอิรักเขาค่อนข้างสูงใหญ่ครับ นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับมุม ภาพสวยๆ ของ แฟนบอลสาวๆชาวไทยครับก็ดูแล้วแฟนบอลสาวๆชาวไทยนี่ก็ให้ความนิยมชมชอบในการชมฟุตบอลเยอะเลยครับหลังๆมาเนี่ย
ใครก็อยากจะเข้ามา รับชม
ไม่แน่ใจว่าชุดนี้ซื้อเข้ามาหรือใคร ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วเขาแจกหรือเปล่าครับ ชุดกันฝนครับมีทุกคนเลยครับ แต่บางคนก็เริ่ม ถอดชุดกันฝนออกหรือฝนมันจะเบาบางลงหรือเปล่าครับต้องรอลุ้นกันครับ
กรุงเทพมหานครเองจริงก็ฝนตกลงมาแล้วก็ตกหนักไม่แพ้ที่เชียงใหม่ด้วย
ผู้บรรยายบอกว่าเดี๋ยวนี้ฝนก็เริ่มซาซาลงหน่อยแล้วครับ อืม อ๋อดูครับแฟนบอลยัง ตีกลองโห่ร้องเพลงครับ ยังสนุกสนานเลยครับ ถึงแม้แต่เกมแข่งขันยังไม่เริ่มขึ้นครับ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ให้แฟนบอลชาวไทยทางบ้านได้ชมบรรยากาศรอบๆสนามครับ
เหมือนเดิมตอนแรกเรารายงานไปว่าสองทุ่มสี่สิบห้า
อ๋อ
ก็ ทางทีมงานเนี่ยแจ้งมาว่าขอเลื่อนอีกสัก
ทางอ๋อทางทางผู้บรรยายบอกว่า
วอร์มที่สนามแล้ว
เขาอาจจะมีการเลื่อนไปครับ ครั้งแรกสองทุ่มสี่สิบห้าไหมครับเออจะขอเลื่อนเป็นสามทุ่มครับเพื่อเตรียมความพร้อมของสนามครับ คาดว่า จะช่วยกันปรับปรุงสนามรีดน้ำออกเพื่อให้สภาพสนามได้ สมบูรณ์ที่สุดที่จะทำได้ครับ ฟังจากรายงานของผู้รายงานสดทางทีวีแล้วครับ ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติอิรักอาจจะเลื่อนไปที่ สองทุ่มครับ จากสองทุ่มครึ่งเป็นสองทุ่มสี่สิบห้าและตอนนี้รายงานล่าสุดมาตอนนี้ครับเป็นสามทุ่มครับอดใจรอไว้ครับแฟนบอลชาวไทย บรรยากาศดูบรรยากาศรอบๆไปรอก่อนครับ นักกีฬาก็วอร์มรอไปครับแต่ถ้าสภาพ สนามถ้ามันมีน้ำขังมันก็อาจจะทำให้เกมมันก่อยเกมมันเอื่อยหรือนักเตะอาจจะ เล่นไม่มีได้คุณภาพหรืออาจจะเกิดการปะทะบาดเจ็บอะไรมามันต้อง safe safe กันหน่อยครับ เพราะว่านักเตะแต่ละคนก็ต้องหลังจากรับใช้ชาติไว้ก็ต้องกลับไปรับใช้สโมสรครับมันก็เสี่ยงแต่ต่อนักกีฬาครับ และก็จะทำให้เกมไม่สนุกครับถ้าสภาพสนาม มันไม่สมบูรณ์ครับ อดใจรออีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวนี้ก็ อีกสิบห้านาทีเราน่าจะผมเชื่อว่าเราน่าจะได้ชมครับ ดูครับสภาพรอบๆสนามนะครับ คนก็เข้าความจุเต็มสนามเลยนะครับอือหือ เสียดายครับ เสียดายที่มีฝนเข้ามา ต้องเข้าใจหน้านี้เป็นหน้าฤดูฝนของทางประเทศไทยครับ
ก็ถือว่าเป็นวันที่แฟนบอลชาวไทย
เอาแฟนบอลชาวไทยยังไงก็อดใจรออีกนิดนึงครับ หวังว่าคงได้ รับชมครับถ้าเกมกลับมาครับผม จะมาทำการบันทึก เป็นเทปไว้ให้ชมอีกครั้งครับสำหรับผู้ใดพลาดชมครับ นักกีฬาได้ลงเข้ามาวอร์มอีกนิดนึงแล้วครับ
เดชวิทย์นะครับ ก็ ยังไม่มีโอกาสได้ลงสนามนะครับ
ยังไงก็ขอจบ คลิปไปแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆสนามครับ ฝนก็ดูแล้วเริ่มหยุดแล้วครับแต่เจ้าหน้าที่น่าจะทำการระบายให้ สนามระบายน้ำรีดน้ำออกให้ได้ ดีกว่านี้ครับ ยังไงก็ ขอ หยุด การถ่ายทอดไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ